หนึ่ง plungjai พาไทยพ้นวิกฤต
โอ้น้ำท่วม เกือบ ภายในบ้านก็เมตรกว่านอกบ้านก็เมตรกว่าอยู่ไม่ได้แล้ว เขาก็เป็นสุนัขที่คุ้นเคยกับผมเวลาผมนอนเขาก็จะเฝ้าผม พอน้ำท่วมเราก็ จะต้องเอาเขามา
คือเป็นห่วงหมา เพราะว่าผมตามหาหมาของผมไม่เจอ ก็เลยมาช่วยตั้งแต่ต้น นะครับ ก็เหมือนกับเป็นหมาเราเองเวลาเราช่วย
นอกจากดูแลสัตว์เลี้ยงของตัวเองแล้วก็เหมือนอุทิศตัวอุทิศเวลาอุทิศใจมาช่วยดูแลน้องหมาน้องแมวของคนอื่นๆด้วยโดยที่ก็ไม่ได้มีการรับค่าตอบแทนหรือว่ามีเงินเดือนแต่อย่างไรอะค่ะ นอกจากเราดูแลแล้วก็จะมีเจ้าของด้วยแต่อย่างว่าคือมันไม่ใช่บ้านของเขาอะ เปิดกรงปุ๊บก็วิ่งออกมาเลยเป็นอย่างนี้ก็ออกกำลังกายทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งเจ้าของทั้งน้องหมา
ตอนแรกก็แบบเหมือน ไม่ปลอดภัยลำบากมากเลยน่ากลัว แล้วมาอยู่นี่แล้วก็เท่ากับรอดชีวิตมาได้
คือเรารู้สึกได้อะค่ะว่ารัฐบาลก็ช่วยเหลือเราอย่างเต็มที่แล้วนะคะ ศูนย์อพยพสัตว์เลี้ยงเนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่จะช่วยแบ่งเบาภาระของสังคมได้ แล้วก็คิดว่าเหตุการณ์ร้ายๆครั้งนี้ค่ะมันน่าจะผ่านไปได้ด้วยดี
คือเห็นน้องเขาน่าสงสารเห็นคนน้อยด้วยก็เลยนับจากวันนั้นมาเนี่ยก็เลยกลายมาเป็นอาสาสมัครประจำคนหนึ่ง มีคนโทรเข้ามาเยอะอยากมาแบบช่วยเป็นอาสาสมัครแบบ one day อะไรเงี้ยวันเดียวมาเราก็ยินดีนะก็อยากให้คนภายนอกอ่ะอย่าทิ้งเขาแบบเอาเขาไปด้วย
และนี่คืออีกหนึ่ง plungjai ที่จะพาประเทศไทยให้ผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ ขอบคุณสำหรับทุก plungjai ที่ให้ผู้ประสบภัย